ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Saiyfon Thongpaserd Channel ເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກະອ່າຕື່ນມາກໍປະມານ ສິບ ໂມງແລ້ວ ເຮົາມາແຕ່ຫຼິ້ນເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ ຕື່ນເຊົ້າມາແລ້ວກໍອ່າເຮົາມາຫ້ອງ ຕື່ນຕອນເຊົ້າ ຕື່ນກ່ອນໝູ່ເນາະ ແລ້ວເຮົາໄປກວາດຫ້ອງ ແລ້ວເຮົາເຫັນນີ້ ເຫັນເງິນ ເຫັນເງິນ ເງິນອ່າຂອງອ້າຍເຕົາເນາະ ເงิນຂອງອ້າຍເຕົາເຮຢູ່ອ່າຖົງຊົງ ບໍ່ແມ່ນຢູ່ຖົງຊົງ ເຮຢູ່ກາງຫ້ອງ ເຮົາມາແຕ່ຫຼິ້ນເມື່ອຄືນນີ້ເຮົາເມົາເນາະ ເຮົາເມົາແລ້ວບັດນີ້ເຮົາເກັບເງິນເຮົາໄດ້ ດຽວເຮົາຈະມາເຮັດແກງເສືອເງິນເຮົາເນາະ ອ່ະ ດຽວເຮົາມານັບເງິນກ່ອນວ່າເທົ່າໃດ ແສນໜຶ່ງ ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ແສນໜຶ່ງ ແສນຊາວ ສາມສິບ ສີ່ສິບ ຫ້າສິບ ແສນຫ້າເນາະ ດຽວເຮົາຈະໄປເບິ່ງເນາະວ່າເຮົາລຸກມາແລ້ວເຮົາຊິເປັນແນວໃດເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງນອນຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເມົາຄ້າງ ເຮົາຊິໄດ້ຍິນບໍ່ວະເນາະ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ດຽວດຽວອາໄຊຝົນຈະໄປອ່າກວາດຫ້ອງຄືເກົ່າເນາະ ເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະວ່າ ແຕ້ວ ເສືອເງິນກ່ອນເນາະ ດຽວເຮົາຈະຖ້າໃຫ້ເຮົາຕື່ນກ່ອນເນາະ ໃช่เข้ามาในที่ห้อง ตอนนี้เราก็ออกมานอกกินเบียร์เนาะเพราะว่าเออกินเบียร์ได้ป่ะนี้ กินข้าวเนาะเพราะอ่าตอนนี้ไอเต่ากับประมาณสองสามโมงพอแล้วเราตื่นแล้วนะเพื่อเราสิตื่นเนาะ เดี๋ยวเรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะไปเบิ่งบ้าง ตอนนี้เรากำลังนอนอยู่เนาะเรายังบ่ทันตื่นเนาะ ประมาณสองโมงแล้วสองโมงยังบ่ทันตื่นสู นอนตั้งแต่แปดโมงสิบสองเออนอนตั้งแต่แปดโมง สองโมงยังบ่ตื่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะว่าเราเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ เต่า ไอ้เต่า ไม่อยากกินข้าวหวะ ลูกไปกินข้าวเต้
ว้าไปกินเบียร์ให้หน่อยไปสุดเลยเมาตัว
ไปกินอยู่ไส ไม่ไปซด
เมาเฮียน
กินให้เขาไอ้บิ๊กนะ ตอนนี้ก็เราก็ไป อาบน้ำแล้วเนาะ <laughs> เสร็จแน่เดี๋ยวเราจะหาเงินบ่
กระเป๋าสักกว่า
กระเป๋ายัง
กระเป๋าช่วยอีกแหละ มาเอาทิ้งอีกแล้ว
หายัง
หากระเป๋า
กระเป๋ายัง
กระเป๋าน้อยนะไปค่ะ ถือเจ้าหลอกอย่างมือนั้นคอยบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมือ
เราก็กำลังหา กระเป๋าเนาะตอนนี้
ตีได้ตีได้
ฟ้าใสค้นหาบังโน่
จะเป็นลืมส่วนคน
เจ้ามาเมื่อคืนนี้บ่ได้เห็นกระเป๋านะเจ้ามาเมื่อคืนนี้ฮะ
สุดยอดเลย
ท่าน
เจ้าพันหายังกระเป๋า หาเฮ็ดยังกระเป๋า มันมีพี่สัง
เอามันมียาอยู่หั่น
หอยชัง
โอ๊ย
หอยชังหอยชังบอกหอยชัง
โทรหาลูก
โทรหาอะไรหรอ
โทรศัพท์โอ้เรียกว่า
เบิกสิสวยหา ไปกินเหล้าหมดมื้อหมดคืน
เอาอะไร
เอาไปยังสิบพัน ข้าวเปียกนั่นนั่นนั่นเอาเงินให้ก่อนนะดีนะที่ฉันมีเงินเยอะอุ้ยเงินใครเนาะอันนี้ <laughs> ไม่เงินใครเนาะ
แอบเห็นแม่ห้องไห้
เงินใครเนาะ
ใจไม่ไหล
ไปยังสิบพัน
เอาไปกินข้าวเปียก
เอาได้
ที่กี่เนี่ยบ่มีแล้วเบิดแล้ว
เปิดกับบ่มีอ่ะ
เบิดแล้ว
เอา
เชอะเชอะเชอะบริกินข้าวเปียกแล้วป่านนี้เดี๋ยวไปซื้ออยู่นอกก็อยู่ขี่รถจักรไปซื้อดอนทางเละออกไปนอกอันนี้
สั่งฟูดโง่สั่งอินฟูดเอาก็ได้
นะเห็นบ่
สั่งกันแต่บ่เคยสั่ง
ใจอีตนเนาะ
สั่งฝืนเด้อว่าซั่นโทรหาแล้วก็
แน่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 หอยอ่ะ
หอยไงแล้วอ่ะเขาเปียกเขาเปิดอย่างเงี้ยละอ๋อ โดยโดยโดย
อีหลายๆเนี่ย
บ่เจอเงินเจ้าว่ะ
เงินอ้ายใช่บ่
เขาเห็นมันเฮอยู่อันอยู่หัน
อยู่กับเอ่อไอ้ใส่หงส่งในเมื่อคืนนี่นะแม่ซะบ่เอามาสินะ
เด้อ
เออสมพ่อแหละเอ้าคือว่ามีเงินหลายแท้
แสนห้าแม่นบ่
เออแม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละแสนห้า
อ่ะ
เงินตัวเองไงตัวเอง
เอาคือเงินตัวเองซะ
งงกับเงินตัวเองมากเลยท่านผู้ชม
คิดว่าเงินอยู่กระเป๋าซะดอกหรือจื้อแล้ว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 นี่เงินอันนี้มันนี่แล้วนี่มันเงินทิปเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้กับปิดคลิปเบิดเท่านี้เนาะตอนนี้แต่ว่ากระเป๋าเพิ่นบ่เห็นเนาะบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเงินเฮใหญ่อยู่มื้อเช้านี้ว่าจะไปกินข้าวเปียกแล้วมื้อเช้านี้นะคลิปแกล้งเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเฮ็ดคลิปแกล้งอย่างเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปเนาะอ่ะดุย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 
ใครจะถือใครจะโดน
อ่ะดุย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 เด้อโซพงโซพงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เนาะอ่า